4นะครับ อันนี้คือ u ก็จะเท่ากับ 1 บวก x กำลัง2 diff u diff u ก็จะได้เท่ากับ 2x du คูณไขว้ส่วน 2x จะได้มาออกมารูปอย่างนี้ แล้วก็ x วงเล็บนี่ก็แทน u ลงไปเลย u 1ส่วน3 du 2x x กับ x หารอยู่ปุ๊บตัดได้ ต่อไปเราก็ integrate u ซะ1ส่วน3บวก1ใช่ไหม แล้วก็1ส่วน3บวก1 1ส่วน2ด้วยเอา2ดึงมาข้างหน้า เราจะได้เป็น1ส่วน2 3 4ส่วน3 u 4ส่วน3ส่วนด้วย4ส่วน3ต่อไป ย้าย4ส่วน3ขึ้นมากับเศษเป็นส่วนซะก็จะเป็น1ส่วน2ขึ้นมาเป็น3ส่วน4 3ส่วน4 u 4ส่วน3มันก็คูณกัน คูณธรรมดาเลยก็4 2 8 3 1 3ก็ได้3ส่วน8 3ส่วน8 u 4ส่วน3ต่อไปเราก็จะ u มาแทน u มาแทนก็3ส่วน8ใช่ไหม u ก็1บวก1บวก x กำลัง2แล้วก็4ส่วน3ก็จะเป็น3ส่วน8 รูท1บวก x 3ส่วน4คำตอบบวก4ด้วย ครับผม